สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ่อเดี๋ยวเรามาดูเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องนี้มันจะ สตาร์ทได้อยู่นะครับ เบาได้นะครับ แต่ว่าเวลาเร่งแล้วมันจะดับเลยนะครับ มันจะวอดดับนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันนะครับผม อันนี้ผมเปิดโช้คไว้หมดแล้วนะครับ ก็คือว่าผมไม่ได้ปิดโช้คนะครับ เปิดไว้เรียบร้อยน้ำมันเปิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทมันดูเลยนะครับผม สตาร์ทกันเลย เร่งแล้วดับเลยนะครับผมเร่งแล้วดับอาการแบบนี้นะครับก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเราล้างคาบูก็น่าจะโอเคนะครับ ล้างคาบูก็น่าจะโอเคนะครับ อาการแบบนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นที่คาบูมีปัญหาคาบูตันนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ปกติอยู่นะครับปกติดีไม่มีปัญหาอะไร เครื่องนี้มาเจียใบมีดเฉยๆนะครับใบมีดมันมันทู่นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาจะมาเร่งดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับเครื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมาเจียใบมีดเฉยๆนะครับผมคันนี้ ส่วนเครื่องนี้มันจะต้องล้างล้างคาบูนะครับ ตอนนี้เราก็เจอสาเหตุแล้วนะครับเข็มลูกเร่งมันหลุดไปนะครับมันเลยทำให้เราเร่งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะถอด คาบูออกมานะครับแล้วเราก็จะ เอาเข็มเร่งนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆเข็มอยู่นี้นะครับ มันหลุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ปกตินะมันไม่ค่อยหลุดนะครับ นี่มันหลุดมาได้ไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน อ่า คลิปล็อกยังอยู่นะครับดีว่าคลิปล็อกยังอยู่ ถ้าคลิปล็อกหายนี่ต้องไม่ไม่จะไม่มีที่ใส่นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ในตำแหน่งตรงกลางนะครับเพราะว่าหลวมมากนะครับเพื่อนๆคลิปล็อกตรงนี้หลวมนะครับเดี๋ยวเราจะบีบให้มันแน่นนิดนึง บีบให้แน่นเลยครับ ถ้าหลวมเนี่ยมันจะหลุด นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้เราได้ทำการ ใส่คลิปล็อกไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ลงไป โอเค มันหลวมมากนะครับมันก็เลยหลุดนะครับ อันนี้เราก็ใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ น่าจะไม่ต้องล้างคาบูก็ได้นะครับ เข็มมันหลุดเฉยๆ โอเค อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราใส่เข้าไปเลย เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้ผมได้ใส่เข็มลูกเร่งไปแล้วนะครับเข็มลูกเร่งมันหลุดนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเลย โอเคนะครับเครื่องนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคาบูก็โอเค นะครับเป็นที่เข็มลูกเร่งมันหลุดนะครับก็ใส่เข้าไปก็เรียบร้อยนะครับไม่ต้องล้างคาบูนะครับสวัสดีครับ